Wayubuth Tactical สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอผลงานมีดนะครับผม เป็นมีดจากทางแบรนด์วายุบุตร Tactical นะครับ วัสดุผลิตใบมีดนะครับ ทำมาจาก N695 นะครับ เป็น N695 Steel ส่งชุบแข็งโรงงานกำหนดค่าความแข็งไว้ที่ 57-58 HRC นะครับ ตัวนี้วัสดุด้ามก็จะเป็นด้าม G10 นะครับ ยึดด้วย หมุดอลูมิเนียมนะครับ มาดูความยาวใบมีดนะครับผม เล่มนี้ก็ความยาวใบมีดนะครับ 3 นิ้วนะครับผมยาวรวมประมาณ 6 นิ้วครึ่งนะครับ ก็เหมาะกับเป็นมีด EDC นะครับผม พกพาใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ หรือว่าใช้งานจิปาถะนะครับ เป็นมีดขนาดกลางๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผม ก็มีดของทางเรานะครับ ยังมีอีกหลายแบบหลายรูปทรงนะครับ ก็ฝากทุกท่านเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ วายุบุตร Tactical นะครับ ทั้งใน YouTube ใน Facebook แล้วก็ใน TikTok นะครับ ฝากทุกท่านSubscribe ในทุกๆช่องทางการติดต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วายุบุตร Tactical สวัสดีครับ